เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับพันท้ายนรสิงห์ติดตั้งกรงสำหรับดักลิงในป่าโกงกางเขตชุมชนกิ่งแก้วนะครับของจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะนำไปทำหมันเป็นการควบคุมอัตราการเกิดไม่ให้มากเกินไปนะครับเพราะว่าอาหารในธรรมชาตินะครับมีไม่เพียงพอครับ เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าพันท้ายนรสิงห์จังหวัดสมุทรสาครครับได้ช่วยกันติดตั้งกรงสำหรับดักลิงซึ่งอาศัยอยู่ในป่าโกงกางภายในชุมชนกิ่งแก้วตำบลรัศดาอำเภอเมืองภูเก็ตเพื่อที่จะนำไปทำหมันภายใต้การร่วมมือนะครับระหว่างศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาพระแทวและสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ห้านครศรีธรรมราชกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะนำลิงเหล่านี้นะครับไปทำหมันเป็นการควบคุมประชากรลิงแสมและลิงกังนะครับเพื่อที่จะทำนะครับตามโครงการทำหมันลิงแสมและลิงกังในจังหวัดภูเก็ตโดยก็เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนไปถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ครับ
ด้านนายพงชาติเชื้อหอมหัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาพระแทวกล่าวถึงการจัดทำโครงการทำหมันลิงแสมและลิงกังในจังหวัดภูเก็ตว่าเป็นโครงการต่อเนื่องที่ได้เริ่มดำเนินการครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากได้รับการประสานจากชาวบ้านว่ามีลิงเข้ามาสร้างความเดือดร้อนในชุมชน ซึ่งในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตมีจำนวน สิบเอ็ด จุดรวมกว่า สองพัน ตัว ทั้งลิงแสมและลิงกัง อาทิบริเวณพื้นที่สวนสาธารณะเขาโต๊ะแซะสวนสาธารณะเขารัง จุดชมลิงเกาะสิเลบริเวณชุมชนกิ่งแก้วซอยเก้าและคลองท่าจีน จึงจำเป็นต้องวางแผนควบคุมอัตราการเกิดในอนาคต ซึ่งยังมีการเข้าใจผิดอยู่ค่อนข้างมาก ว่าการทำหมันคือการลดจำนวนประชากร แต่ความจริงไม่ใช่ แต่จะเป็นการควบคุมอัตราการเกิดในอนาคตไม่ให้มีจำนวนที่มากเกินไป เพราะอาหารในธรรมชาติไม่เพียงพอก็จะเข้ามาสร้างปัญหาความเดือดร้อนเป็นวัฏจักรต่อไปครับ